รถยอดนิยมตลอดกาลที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักกับ Honda Jazz GE รุ่น 1.5 SV ตัวท็อปสุดโฉม Minor Change ปี 2012 คันนี้คือรถบ้านแท้ 100%ที่เจ้าของดูแลอย่างดี สภาพสวยกริบบางเดิมทั้งคัน ไมล์แท้ 100%มั่นใจได้ในสมรรถนะที่ขับสนุกและคล่องตัวที่สุดในคลาส ในราคาส่งสุดเร้าใจเพียง 229,000 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ บอกเลยว่าเงื่อนไขง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะเราจัดให้ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ออกรถได้แน่นอน เอกสารใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติง่าย 100%ภายในวันเดียวรู้ผลทันที เงินเดือนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทก็กู้ผ่านได้ง่าย ๆ รายได้ 2 เท่าไม่ต้องมีคนค้ำ หรือถ้าภาระเยอะหรือเคยติดล่าช้า เรายินดีให้คำปรึกษาเพื่อให้คุณได้รถไปใช้งานจริง ซื้อสดคันนี้ไม่มีบวก VAT 7%ให้กวนใจ พร้อมบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ เรากล้ารับประกันคุณภาพด้วยเงื่อนไข รับประกันซื้อคืนหากพบว่าเคยมีประวัติชนหนักหรือน้ำท่วม เล่มทะเบียนสวยพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ทันที รถสวยยอดนิยมราคาดีแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ ใครที่กำลังหา Jazz GE สภาพจบ ออปชั่นครบ ต้องรีบทักมานัดดูรถด่วน รถสวยสภาพพร้อมใช้แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนครับ